สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี หมูสามชั้นนะคะ ที่เขาหมัก นิ่มมาแล้วหรือเขาเรียกว่าหมักเปื่อยมาแล้วนะคะ อันนี้หมูสามชั้นเรามาหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ วันนี้เมนูอะไรเอ่ยเรามาดูกันนะคะ นี่เราก็รวนหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเปิดไฟให้มันเร่งนิดนึง เราก็จะมาทำเมนู สามชั้น ผัด กระเทียม พริกนะคะ สามชั้นผัดกระเทียมพริกนะคะ แล้วเราจะใส่นี่นะคะ เราใส่ต้นหอม เราก็จะใส่ใส่พริกลงไปตามนี้นะคะ พริกนี่เป็นพริกเวียดนามค่ะ เผ็ดมาก วันนี้เรามึนๆหัวเราก็อยากจะได้เผ็ดๆ เราก็จะผัด หมูสามชั้น หมูสามชั้นนี่หมักหมักเปื่อยมาแล้วนะคะ รับรองไม่เหนียว เราหั่นทั้งหนังเลยนะคะ หนังก็มีอยู่นี่ เขาจะไม่เหนียว เขา มีการหมักมาเรียบร้อยแล้วในถุง ก็เราก็จะผัดให้ พริกกับกระเทียมข้าวหอมนะคะ อย่างนี้ นี่เราจะทำเป็นเมนูหมูสามชั้น ผัด กระเทียมแล้วก็พริกสด เราก็จะใส่ ผัก เป็น หัวหอมนะคะวันนี้ แต่เราก็จะใส่ผักเป็นถั่วเขียว แช่ฟิตค่ะ เราไม่มีถั่วเขียวสดนะคะ เพราะว่าแพงมาก ตอนนี้เราก็ ลดไฟลงอีกนิดนึง เพราะว่ากระทะเรามันร้อนเร็วนะคะ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราไม่ต้องใจร้อน เมื่อกี้เรารวนเสร็จไปแล้ว ทีนี้เราก็รวนต่อไปเรื่อยๆ พริกเผ็ดมากค่ะฉุน เราก็รวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อ ตอนนี้เราใส่ถั่วเขียวลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่เราใส่ไปแล้วนะคะ หมูนี่เป็นหมูเค็มค่ะ ธรรมชาตินะคะ ที่เขาหมักมาแล้วค่ะ เป็นหมูเค็มนะคะ แล้วก็หมักหมักเปื่อยมาแล้วในถุง ทีนี้เราต้องระมัดระวังเรื่องน้ำปลานะคะ หรือเกลือ ทีนี้ก็ชิมแล้วเค็มค่ะ พอดีอร่อย ทีนี้เครื่องปรุงเรามีอะไรบ้าง เราไม่ต้องใส่น้ำปลา เราไม่ต้องใส่เกลือนะคะ เราก็มาใส่ เหยาะน้ำตาลนิดนึงค่ะ อย่าเยอะนะคะ เนี่ย นิดเดียวค่ะ เพื่อไม่ให้หมูที่เขาเค็มนั้น ถ้าเราอยากกินเผ็ด กับพริกไทยเราก็ใส่พริกไทยได้นะคะนี่ ก็เป็นก็นี่ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่นี่ชอบค่ะ ก็ เป็นอันเสร็จเราก็มาผัดรวมกันนะคะ หน้าตาหมูสามชั้นผัดพริก แล้วก็พริก แล้วก็จะเป็นถั่วเขียวกับ หอมใหญ่ของเราก็ ผัดรวมกันนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะผัดรวมกันนะคะ ตรงนี้ จริงๆเราก็ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำก็ได้ค่ะ หรือซอสแล้วแต่เรานะคะ แต่หมูนี่เขาเค็มแล้ว หมูนี่เราเค็มแล้วนะคะ ก็ เราก็ผัดให้เขา ได้ที่ เราก็ใส่น้ำ จะเป็นน้ำอะไรก็แล้วแต่น้ำสต๊อกหรือน้ำไม่สต๊อก ก็อยู่ที่เรานะคะ เราก็ใส่ไปนิดนึงเพื่อไม่ให้เขา แห้งมาก ก็ เนี่ย เดี๋ยวเรารอให้เขา เดือด เดือดในการที่เราใส่น้ำลงไปนี่สักพักหนึ่ง ถ้าชอบถ้าชอบแบบซีอิ๊วดำก็เหยาะซีอิ๊วดำไปได้นะคะซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำซอสได้หมดค่ะ อยู่ที่คนชอบค่ะ แต่ว่าเมนูก็จะเป็นเมนูง่ายๆ สไตล์ของไมลายนะคะไมลายมีอะไรใส่อันนั้นไม่ได้เดือดร้อนค่ะ อะไรที่มีในบ้านเราก็ใส่ลงไปอร่อยค่ะรับรอง เพราะหมูนี่หมักมาเรียบร้อยค่ะ หมักเค็มมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยค่ะ โอเคนะคะ ก็ ผัดหมูสามชั้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตา ทีนี้เขากำลังเดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็ลดไฟลงสักหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เปื่อยดีแล้วนะคะ รสชาติเราก็ ปรุงได้เรียบร้อยอร่อยค่ะ รับรองสูตรง่ายๆสไตล์ไมลายนะคะ หมูสามชั้นผัด กระเทียมพริกสดแล้วก็ใส่หอมใหญ่แล้วก็ ใส่ถั่วเขียวนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนง่ายๆสไตล์ไมลายค่ะ มีอะไรใส่อันนั้นค่ะ อร่อยค่ะ นี่นะคะหน้าตา หน้าตานะคะ ดูในกระทะนะคะ เราไม่ได้จัดใส่จานนะคะ เราทำคลิปแบบบ้านๆค่ะ ไม่ได้ อะไรมากมาย ก็ เป็นวิถีชีวิตง่ายๆ อาหาร สูตรง่ายๆค่ะ ที่เรามีอะไรเราก็ทำอันนั้นไป หมูสามชั้นเราก็ไปซื้อที่เขาหมักมาแล้วค่ะ หมักหมักเปื่อยมานะคะ หนังก็ไม่เหนียวนะคะ นี่เราก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ ถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ